มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ สรรพสิ่ง นะ ที่ปรากฏ นะหาได้เป็นเหตุแห่งทุกข์ไม่ ความหลงผิดต่างหาก ที่เป็นตัวการ ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไงหมายความว่า นะ อารมณ์ที่ปรากฏหลังจากผัสสะแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แห่ง พอใจ อารมณ์แห่งไม่พอใจ อารมณ์แห่งความยินดี อารมณ์แห่งความยินร้าย นะ สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเหตุแห่งทุกข์ แต่มันเป็น ตัวทุกข์ นะ ส่วนเหตุแห่งทุกข์ก็คือความหลงผิด นะหลงผิดในเรื่องอะไร หลงผิดในเรื่องที่ว่า เราเข้าใจผิดว่าอารมณ์ที่ปรากฏนั้น นะ เกิดแล้วไม่ดับ นะ เกิดแล้วเที่ยง นะ เมื่อเรามีความหลงผิดเข้าใจผิดว่าอารมณ์เหล่านั้นมันเที่ยง มันเกิดแล้วมันไม่ดับ ไอ้ตรงนี้แหละเป็นตัวการที่ทำให้เกิดทุกข์ นะ ทำไมจึงเป็นตัวการที่ทำให้เกิดทุกข์ ก็เพราะว่าความที่เราเข้าใจผิด นะคิดว่า สิ่งต่างๆที่ปรากฏกับจิตแล้วเนี่ยไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นสุขหรือจะเป็นทุกข์ก็ตาม เป็นความพอใจไม่พอใจก็ตามนะเป็นกิเลสอะไรก็ตามที่เกิดแล้วเนี่ย นะมันเกิดแล้วมันจะตั้งอยู่อย่างนั้น นะ มันไม่ หายไปมันไม่ดับไปมันไม่เสื่อมไปนะนี่คือความเข้าใจผิดนะเป็นความเห็นผิด นะไอ้ตรงนี้แหละเป็นตัวการ นะ เมื่อเกิดความเห็นผิดความเข้าใจผิดมันก็เข้าไปยึดติดนะ ในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น นะว่ามันมีอยู่จริง มันเกิดแล้วมันไม่ดับ มันเกิดแล้วมันไม่เสื่อม นะเพราะนั้นอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ต่างๆ ตามความที่ เรารู้ อย่างไม่เป็นจริง มันเลยเกิดนะเป็นความทุกข์ ดังนั้น สรรพสิ่ง ที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เหตุแห่งทุกข์ แต่เป็นทุกข์ ส่วนความหลงผิดนะเป็นตัวการที่ทำให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุแห่งทุกข์ นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ